นี่กูจะเจออะไรอีก
ไม่งั้น
บอกเอาแบตไปเลยหรือไง
เนี่ย ทำไมที่เมื่อกี้แม่งสตาร์ทติดอ่ะ ไอ้เหี้ยเต็งอะดิตอนเนี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยตอนมาดูแม่งไม่เป็นไรอ่ะซื้อรถวันแรกครับเปลี่ยนแบตเตอรี่เลย ก็ร้อนไอ้สัส
ร้อน ไม่เปิดแอร์ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับพวกเรานะครับ ทางช่อง Old School นะครับ รายการรถคลาสสิกนะครับ รถสวยๆ รถเท่ๆ มีให้เพื่อนๆชมเช่นเคยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมที่ Shocker Hill นะครับ ที่นครนายกนะครับ วันนี้ผมมีนัดกับเพื่อนผมนะครับไอ้นิกนะครับ วันนี้เราจะมาเอารถคลาสสิกที่มันจองกันไว้นะครับ ตอนแรกเกือบว่ามันจะไม่เอาแล้วนะ แต่ว่าวันนี้ก็ทำตามสัญญานะครับ ที่นัดกับผมไว้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรับรถวันนี้เลยแล้วกันนะครับ มาแล้วครับ Volvo 244DL โอ้โห เบิ้ล ลูกสูบติดเลยนิก
มันสะดุดว่ะ
ฮะ
สะดุด
สะดุดเหรอ
ไม่เหมือนรอบที่แล้ว
เป็นเพราะเขาไม่ได้ขับนานหรอวะ
มันสะดุดเหรอพี่ เห็นว่าได้ยินเสียงว่า
อาการเครื่องยนต์มีสะดุดนิดๆหน่อยๆนะครับ แอร์เย็นอยู่เลย พี่เขาเตรียมเอกสารให้แล้วนะครับ เล่มทะเบียนภาษีพรบครบพร้อมโอนนะฮะ เดี๋ยวเราเช็คกันอีกทีนึงนะครับก่อนซื้อกันนะครับ
ความร้อน ได้ยินเหมือน ลูกสูบมันหายไปอันสูบ
โทรหาเจ้าของ
รอบที่แล้วไม่เป็นนะ
เขาแกเอาออกจากนี่ไปแกก็ไม่ได้ขี่นะแกขับไปแกก็ไม่จอด
มันชื้นป่ะวะนิกมันเลยมีอาการ ตั้งแต่ขับออกมาก็เป็นเลยเหรอ
เออ
ตอนนี้ก็อยู่กับรถเจ้า
สะดุดเลยอะรอบที่แล้วไม่เป็น เนี่ยขับจากบ้านพี่ออกมา
Volvo 244 DL แล้วนะครับ เพื่อนผมก็กำลังจะ รับรถกลับบ้านนะครับแต่พอดีมีปัญหาเรื่อง
เนี่ยพี่เนี่ย ที่ขับ
อาการรถสะดุดนิดนึงนะครับ
อ้าวหายไปแล้วด้วยทีนี้
สตาร์ทติด ขับขี่ได้ปกตินะ แต่ว่าเสียงเครื่องยนต์มันมีอาการสะดุด แบบหอบๆครับ เหมือนอารมณ์แบบ ลูกสูบทำงานไม่ครบนะครับ ตอนนี้กำลังคุยกับเจ้าของอยู่นะครับว่า จะแก้ปัญหาตรงนี้ให้ไหมครับ หรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่โดยรวมวันนั้นที่เราลองเทสรถกันก็ไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีอาการสะดุดของลูกสูบ ตอนนี้กำลังหาสาเหตุอยู่นะฮะ
ทีนี้ไม่ติดแล้วเว้ย
ไม่สตาร์ทติดละ
พี่เขาวางไปแล้วไม่ติดแล้วเนี่ย
อ้าว แบตปะวะ
น่าจะใช่แบตแหละแต่ทำไมทีเมื่อกี้แม่งสตาร์ทติดอ่ะ
<laughs> สตาร์ทติดทีเดียวขับมาเลยนะ
สตาร์ทสองทีด้วยที่บ้านอ่ะเออสตาร์ทกูก็ดับดับแล้วก็สตาร์ทติด
น่าจะแบตแล้ววะ
ครับนั่นแหละครับ ครับผมตอนนี้ รถไม่เขาก็ขับมาดีๆนะแล้วมันมีอาการสะดุด ตอนนี้สตาร์ทไม่ติดแล้วครับเดี๋ยวผม
ลองเปลี่ยนแบตก่อนก็ได้พี่
ครับ
ก็ได้ว่า ดีขึ้นไหม ไอ้เหี้ยแต่มึงขับมาก็ไม่เป็นไรเลยนิก
ไม่อาการสะดุดมันมีตั้งแต่แรกตอนขับแล้วไงรอบที่แล้วไม่เป็นที่เราลองขับกันอ่ะเออ
เออไม่เป็น งองแงอีกแล้ว ตอนนี้กำลังหาสาเหตุกันอยู่นะครับเพื่อนๆว่ารถมีอาการสะดุดนะครับ ใครพอทราบเรื่องนี้ก็ลองลงใต้คอมเมนต์ให้ทีนะครับว่า รถมีอาการสะดุดนะครับ ลูกสูบทำงานไม่ปกตินะครับ เหมือนแบบ ไม่ครบสูบ ตุบตับตุบตับตุบตับประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้ก็ เงียบไปละสตาร์ทไม่ติดละ พี่เขาลองเอา แบตมาเปลี่ยนให้ดูนะครับ ลองเอาแบตมาเปลี่ยนลูกใหม่ดู แต่ต้องก่อนซื้อนะครับ เพื่อนๆก็แนะนำให้เช็ครถให้ดีก่อนนะครับ ทั้งคนซื้อคนขายนะครับ ครั้งที่แล้วมาลองก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย สตาร์ททีเดียวติด แต่มันน่าจะไม่ได้ขับ
แบตใช่ไหมเอาแบตคันไหน
เป็นไงบ้างเพื่อน ความรู้สึก
เซ็งอะดิตอนเนี้ย ไอ้เหี้ยตอนมาดูไม่เป็นไรอ่ะพอวันมารับรถจริงแล้ว
<laughs> เออ
เทียบอาการเป็นอย่างเงี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยโคตรเซ็งเลย
เดี๋ยวรอเปลี่ยนแบตก่อนเผื่อหาย
อืมไม่หายหรอกอาการเครื่องสะดุดอ่ะอยู่ดีมันสะดุดเฉยเลยรอบที่แล้วไม่เป็น
มันเป็นที่ระบบไฟป่าวะ
ไม่น่าใช่
กูเคยเป็นนะคันดำอะ
เหรอ
ลูกสูบทำงานแบบไม่ครบอะ
อืม
แล้วก็เป็นที่หัวเทียน
อืม
อันเนี้ยที่กูเป็นนะ เปลี่ยนแบตกับเปลี่ยนหัวเทียนหาย
อืม เดี๋ยวลองดูก่อน
เออ เดี๋ยวลองให้พี่เขาเช็คดูก่อน เดี๋ยวช่างก็ลองจัมแบตดูนะครับ น่าจะลองจัมดูก่อน น่าจะยังไม่ได้เปลี่ยน อันนี้จัมแบบสดๆเลย ไม่มีตัวหนีบเลย
มันนี้ก่อนแล้ว
เดี๋ยวเพื่อนๆมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะสตาร์ทติดไหมนะครับ
บอก
สุดละ
แล้วแบตเสียแล้วเนี่ย
น่าจะแบตไม่มีไฟหรอ
ใช่เพราะว่าผมขับผมเข้าใจที่ผมมาเอาคือรอบที่แล้วผมลองขับแล้ว แล้วเนี่ย คือตอนเนี้ยพี่มันมีสองอาการคือแบตอะเสียแน่นอนกับเครื่องสะดุดเลยนะพี่
นี่ก็คุยกับพี่เจ้าของรถอยู่นะครับว่าจะช่วยยังไงได้บ้างนะครับ เพราะว่าตังก็โอนให้เขาเรียบร้อยแล้ว แต่พอเวลาขับมาถึง สนามบอลนะครับก็ดูอาการรถกันอีกทีนึงอะนะก่อนที่จะเอารถกลับบ้าน ก็รอดูว่าพี่เขาจะช่วยยังไงได้บ้างนะครับเพราะว่าตังก็โอนเต็มไปแล้วนะครับ
เปลี่ยน แล้วเรา ขับกลับไม่ได้
คือรถมือสองตอนนี้เพื่อนๆต้องทำใจนิดนึงนะว่าต้องรับสภาพให้ได้นะครับก็ต้องตกลง กับคนซื้อคนขายนะครับให้เรียบร้อยคุยกันให้ดีนะครับว่ารถเราสภาพแบบไหนขับได้ไหม
เพราะ
มีอะไรต้องทำบ้างมีอะไรต้องซ่อมบ้างนะครับ
ว่า จัดการ
อารมณ์ประมาณแบบว่าเหมือนแบบอยากให้คุยกันให้รู้เรื่องทั้งสองฝ่ายนะครับเพราะว่าคนที่ซื้อต่อเราไปเขาจะได้รู้ว่าเราต้องเอาไปทำอะไรบ้างในรถคันนี้นะครับ
เรา ใช่ คือ อย่างเงี้ยพี่เบื้องต้น
เช่นแบบล้อ ไม่ค่อยดีเบรกไม่อยู่เครื่องยนต์มีอาการสะดุด แอร์ไม่เย็น
พี่
พวงมาลัยแข็งไม่ใช่ power อะไรพวกนี้นะครับเราก็บอกอาการเบื้องต้นให้คนซื้อรับรู้ก็จะเป็นทางออกที่ดีสำหรับคนซื้อคนขายนะครับเหมือนผมนะครับจะขายรถให้ใครอย่างเงี้ยคันหนึ่งผมก็จะบอกทุกอย่างเลยนะ ว่ารถเราอาการเป็นยังไงนะครับบอกเขาไปเลยเขาจะได้สบายใจนะครับเขาจะได้เตรียมตัวพูดง่ายเตรียมตัวและเตรียมใจนะครับว่าต้องซ่อมอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่ารถเก่าๆคลาสสิก มันไม่ใช่ว่ารถที่จะสมบูรณ์แบบเหมือนรถมือหนึ่งนะเพื่อนๆขนาดรถมือหนึ่งออกจากศูนย์บางทีแม่งยังเกียร์พังเกียร์เสียเครื่องยนต์สะดุดมันก็มีอาการเหมือนกันและยิ่งรถเก่าๆ30 40 50 ปีคือมันไม่ได้บำรุงรักษาเหมือนรถใหม่อยู่แล้วใช่ไหมครับเครื่องยนต์มันใช้งานไปแล้วทุกอย่างก็มีสึกหรอกันเป็นธรรมดานะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือ ผมเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับอันนี้คือเหตุการณ์จริง <laughs> กำลังจะรับรถกลับบ้านแต่ก็มีอาการของรถยนต์ขึ้นมานะครับก็คุยกับพี่เจ้าของรถอยู่ว่าเขาจะช่วยในทางไหนได้บ้างนะครับ ไงนิกได้ไงบ้าง
เดี๋ยวเปลี่ยนแบตเดี๋ยวคือเบื้องต้นอ่ะพี่เขาบอกว่าน่าจะเป็นที่แบตไม่มีไฟ
เออ
ก็เดี๋ยวเปลี่ยนแบต
เออ
คือถ้าเกิดว่า ไม่หายอ่ะพี่เขาออกค่าแบตเองแต่ถ้าเกิดว่าหายก็คือคนละครึ่ง
เออ อ๋อ เออ
ก็ไม่กี่บาทหรอก
ถ้าหายคนละครึ่ง
เออ
หมายถึงว่าซื้อแบต
พี่เขาช่วยออก พี่เขาช่วยออกพันหนึ่งอะง่ายๆแบตมันก็200 กว่าบาท
<laughs> ไอ้เหี้ยเขาไม่ซื้อให้ใหม่ไปเลยวะ
และ ก็นั่นน่ะดิผมก็ยังงงอยู่แต่ว่าเออไม่เป็นไรหรอกพี่เขาก็คือเขาบอกว่าเขาก็ขายถูกแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องมาคุยกันต่อไปว่า เอาดีหรือไม่เอาเพราะ อาการเครื่องสะดุดอะนึกออกปะคือเราไม่รู้เลยว่าแม่งข้างในเครื่องแม่งเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ย
เข้าใจ
อืมเดี๋ยวมันจะได้ไม่คุ้มเสียไง
ใช่ใช่เช็คก่อนดีกว่า
อืมก็เดี๋ยวให้เขาเดี๋ยวเรียกร้านแบตอยู่นี้เดี๋ยวให้เขามาเปลี่ยนแบตให้เลย
อ๋อถ้าอาการหายก็คนละครึ่ง
ใช่ถ้าอาการหายพี่เขาก็ช่วยออก
โอเค
แต่ถ้าอาการไม่หายค่าแบตพี่เขาจ่าย
อ๋อเพราะว่าซื้อไปแล้ว
อ่า
โอเค เดี๋ยวรอชมกันนะครับว่าเปลี่ยนแบตแล้วจะหายไหมนะครับใครเคยมีเหตุการณ์แบบนี้กับรถตัวเองก็ใต้คอมเมนต์ได้นะครับจะได้แนะนำกันถูกนะครับเพื่อนๆที่เล่นรถคลาสสิกเหมือนกันนะครับจะได้เอาไว้เป็นแนวทางนะครับว่ารถเรามีอาการแบบไหนแบบไหนบ้างนะครับกำลังจะรับรถกลับบ้านเลย <laughs> มีเหตุการณ์ที่ต้องเช็ครถก่อนนะครับ ดีสตาร์ทติดขับได้แต่ รถสะดุด อันนี้เพื่อนผมมันก็ไม่มั่นใจนะว่ารถเป็นเพราะอะไร
กูไปร้านแบตไหนไปบอกเขามาเปลี่ยนแบตหน่อยไป
ซื้อรถวันแรกครับเปลี่ยนแบตเตอรี่เลย
<laughs> ต้องเช็คก่อนนะไม่งั้น
นี่กูจะเจออะไรอีกเนี่ย
ไอ้บูมบอกเอาแบตไปเลยหรือไง
ตอนนี้ช่างมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรอชมกันนะครับว่าจะติดไหมนะครับ FB แบตเตอรี่ เราเปลี่ยนของ Puma ใส่เข้าไปนะครับ รุ่น PB 200L Puma แบตแห้ง
เดี๋ยวต้องย้ายว่ะย้ายแบตไปไว้ข้างหลัง
ผู้เห็นเขาชอบทำกันมันเปรี้ยวเหรอหรือว่ามันดีมันดูแลดี
ใช่ ไม่ ได้เฟี้ยวเออมันไม่นี่กว่า มันไม่เจอความร้อนจากเครื่องยนต์
ก็ ข้อดีของการย้ายไปข้างหลังก็คือไม่ร้อน
อืม
ไม่ร้อนนี่แบตทนหมดอ่ะ
นะครับเมื่อกี้มันมีอาการสะดุดสะดุดอะครับมันเป็นที่แบตป่ะครับ เหมือนลูกสูบมันทำงานไม่ครบอย่างเงี้ยครับ
เหรออันนั้นถ้าเกิดอย่างนั้นจะลูกสูบก็ลูกสูบนะแบตมีหน้าที่สตาร์ท
เหมือน
ก็เดี๋ยวเรา
เหยียบแล้วนื่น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 แบบว่าไม่เต็มแรงอะครับเกี่ยวกับแบตไหมครับ แบตนี่มันช่วยแค่สตาร์ทรถอะครับ
ใช่สตาร์ทแล้วก็เพิ่มแรงวิ่งได้นิดหน่อย
แล้วจริงๆคันนี้เดิมๆมันใส่ขั้วจมหรือขั้วลอยอะครับ
ขั้วจม
อ๋อ
volvo เป็นขั้วจมทั้งหมด ก็เป็น
เครื่องเดิมอันนี้เพราะอันนี้มันเปลี่ยนเครื่องไง
อันนี้เปลี่ยนเครื่องมาใช่ไหม ก็ได้หมดอ่ะใส่ขั้วจมก็ได้แต่อันนี้ก็เหลือเฟือแล้วไง เพราะว่า ติดรถมามันให้มา75 แอมป์
เย็ดทีเดียวติด เป็นปะ เป็น